สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการเรารักจอมสุรางค์นะคะ ก็มาอยู่ที่ งาน รักการอ่านนะคะ ที่ศูนย์การค้าแอมโปมอค่ะ ดิฉันนางสาวดวงกมลธงชมเชย เป็นพิธีกรคนที่หนึ่งค่ะ
และดิฉันนางสาวธรรมวานนทปัญญานะคะ เป็นพิธีกรคนที่2ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่บูธของโรงเรียนจอมสุรางค์นะคะ เป็นบูธจัดการรักการอ่านนะคะ ที่เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราค่ะ
ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีของบูธต่างๆของโรงเรียนทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับห้องสมุดการจัดห้องสมุดแล้วก็การแนะนำหนังสือต่างๆนะคะ
ค่ะ และในขณะนี้นะคะ พิธียังไม่ได้เริ่มขึ้นนะคะ เราก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆก่อนค่ะ ค่ะ ตามเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลสบายวัน เป็นพิธีกรคนที่3นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ ซุ้มของโรงเรียนบางซ้ายวิทยานะคะ ตอนนี้เราก็เห็นน้องๆนะคะกำลัง จัดเตรียมงานกันนะคะ โรงเรียนนี้นะคะ มีรูปแบบนะคะ ต้นแบบห้องสมุดที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็มีการจัด คล้ายๆบอร์ดนะคะ เกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะเราก็มาอยู่กับโรงเรียนศรีบางไทรนะคะ เป็นซุ้มของโรงเรียนเรา เราได้มาอยู่กับผู้ร่วมงานของโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
ค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กชายกิติพันธ์นามเจ็ดสีครับ
ค่ะ ก็งานที่จัดในวันนี้รู้สึกยังไงคะที่ได้มาร่วมงานด้วย
รู้สึกดีใจมากเลยครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะ แล้วปกตินี่เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือไหมคะ
ก็ชอบครับ
ค่ะ ปกติเราจะอ่านหนังสือแบบยังไงคะปะอ่านเกี่ยวกับแนวไหนประเภทไหนคะ
ก็บางครั้งอ่านแบบการ์ตูนครับ บางครั้งอ่านแบบมีสาระครับ
อ๋อค่ะ อ่านหนังสือแบบบ่อยไหมคะ ในต่อวันกี่ครั้งต่อวันหรือว่ากี่หน้ากี่เล่มต่อวันคะ
อาจจะเป็นวันละเล่มก็ได้ครับ
อ๋อวันละเล่มค่ะ แล้วที่มาในวันนี้นี่ตามสโลแกนอ่านกันเถอะใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วมานี่โหสวยงามนะคะ จัดซุ้ม ใครเป็นคนคิดคะเนี่ยซุ้มนี้
ซุ้มนี้ก็เป็นครูนิสาแล้วก็คณะจัดทำอะครับ
ค่ะ อาจารย์อยู่ด้านในใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามอาจารย์กันนะคะ
มาอยู่ที่บูธของโรงเรียนจิรศาสตร์นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆจากโรงเรียนจิรศาสตร์กันค่ะ น้องคะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตสุตะคำมีครับ เป็นนักเรียนของโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ที่น้องมาเป็นตัวแทนจัดบูธเนี่ย น้องมีแบบคอนเซ็ปต์อะไรในการจัดบูธครั้งนี้คะ
ครับคอนเซปต์ในครั้งนี้นะครับ เราก็จะจัดเน้นไปทางด้านหนังสือพิมพ์เสมือนโดยที่เด็กนักเรียนของเรานะครับทำเองโดยเป็นฝีมือของเด็กโรงเรียนของเราครับ
แล้วปกติน้องเป็นคนชอบอ่านหนังสือเนี่ย น้องชอบอ่านหนังสือแนวไหนคะ
ก็จะเป็นหนังสือพวกหนังสือพิมพ์ครับ ให้ความรู้ทั่วไป ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณน้องมากนะคะ
นี่ตรงนี้ ขอให้เพื่อนแนะนำตัวหน่อยค่ะ ไม่ต้องบอกเพื่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่อีกซุ้มหนึ่งนะคะ ตอนก่อนอื่นเลยนะคะ ขอให้พี่เขาได้แนะนำตัวก่อนค่ะ แล้วว่าก็แนะนำตัวนะคะ แล้วก็บอกชื่อโรงเรียนก่อนค่ะ
ครับก็นายรัตนเทพเสริมชีพนะครับ อยู่โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์1ครับ
ค่ะ คือทางโรงเรียนจอมนะคะ อยากจะขอสัมภาษณ์พี่ว่า คอนเซปต์ในการจัดซุ้มอย่างเงี้ยนะคะ ได้คอนเซปต์มาจากอะไรบ้างคะ
ก็คอนเซปต์ควรจะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับต่างๆ หรือว่าการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บูธจอมสุรางค์นะคะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่ามีคนสวยๆมายืนประกบข้างตลอดทำให้พิธีกรหมดความน่ารักลงไปเลย ค่ะ แล้วเราจะมาขอสัมภาษณ์นะคะว่า กิจกรรมในวันนี้ที่จัดขึ้นนี่ พี่ๆรู้สึกยังไงคะที่เข้ามาร่วมงานด้วย
พี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาร่วมงานนี้ เพราะว่า แต่โรงเรียนก็นำนิทรรศการเกี่ยวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเรามาจัดทำให้รู้ว่าพระองค์ท่านมีพระราชกรณียกิจที่ดีๆ มากมายที่ให้พวกเราศึกษาและนำมาปรับใช้ได้
ค่ะ แล้วพี่อะคะ
ก็ ที่การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามีสาระที่ดีที่เราควรที่จะรู้เพื่อนำไปให้กับคนที่ยังไม่รู้ว่าท่านมีพระราชกรณียกิจอย่างไรที่จะมาปรับปรุงให้คนไทยเรานั้น มีอาชีพที่ดีขึ้น หรือทำกิจกรรมที่ดีขึ้นค่ะ
พี่คนสวยนะคะ มาที่พี่คนสวยบ้าง วันนี้แต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นคนต้อนรับอะค่ะ
เป็นคนต้อนรับจะแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ เนี่ยโอ้โหอาจารย์อะไรเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นนะคะ
อาจารย์ณัฐภาค่ะ
ค่ะอาจารย์อนันตภา <laughs> ค่ะ แล้วจะช่วยแนะนำ บูธของโรงเรียนเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างได้ไหมคะพี่
ยินดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ ด้านแรกอันนี้ก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะคะ ถัดมาก็จะเป็นของห้องสมุดค่ะ ก็คือจะมี อันสำคัญก็เลยคือเป็นพระราชประวัติหรือว่าพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับ พระนางเจ้านะคะ แล้วก็เป็นโครงการพระราชดำริ แล้วก็มี โครงงานกิจกรรมก็คือหยุดทุกงานอ่านอ่านทุกคนค่ะ แล้วก็ส่งเสริมรักการอ่าน แล้วก็ห้องสมุดเคลื่อนที่ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ในที่นี้ก็จะมีภาษาไทยกับหมวดสังคมนะคะ ซึ่งภาษาไทยก็จะมีผลงานซึ่งเป็นของนักเรียนเป็นคนแต่งขึ้น ก็จะมีพวกคำไวยพจน์หรือว่าหนังสือนวนิยายต่างๆ แล้วก็ส่วนเป็นห้องสมุดสังคมเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินทองของมีค่า แล้วก็มีการกิจกรรมการเล่นเกมตอบปัญหาด้วย เดินไปดูได้ไหม ได้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของโรงเรียนจอมสุรางค์ของเรานะคะ อันแรกก็คือทำสมาธิก่อนเข้าเรียน อันที่สองคือสวดมนต์ตามแนวพระพุทธศาสนา อันที่สามคือร่วมกิจกรรมวันสำคัญ อันที่สี่ก็คือ มุ่งมั่นอนุรักษ์ พลังงานสิ่งแวดล้อม อันที่ห้าคือติดตามเคลื่อนไหวเหตุการณ์ต่างๆ อันที่หกก็จะเป็นค่ายพุทธธรรมซึ่งเราจัดประจำกันทุกปี โดยให้เรียนชั้นม.6 เป็นคนเข้าปฏิบัติธรรมนะคะ อันที่7ก็คือการทำความดีและบันทึกก็คือจะบันทึกลงในวารสารสารพิสัมพันธ์ของเรา อันที่8ก็จะเป็น ฝึกเคารพนบน้อมก็คือจะมีการประกวดมารยาทด้วย อันที่9คือพร้อมสืบค้นความรู้ และอันสุดท้ายก็จะเป็นการบันทึกการใช้จ่ายของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ ซึ่งอันนี้เป็นของกลุ่มสาระสังคมนะคะ อันนี้คือจะได้มาจากการประกวด ระดับภาคชนะเลิศของการสวดมนต์หมู่นะคะ แล้วก็ อันข้างหน้าที่น้องเห็นนี้จะเป็น กิจภาคซึ่งเป็นใบให้ความรู้ สามารถบอกแหล่งที่มาของข่าวต่างๆได้
ค่ะ ก็ค่ะอย่างที่เห็นนะคะ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ของเรานะคะ ซุ้มของเรานี่ มีประโยชน์ มีคุณค่าสำหรับเรื่องรักการอ่านมากๆนะคะ อย่างที่พี่เขาได้แนะนำไป วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ ที่มาให้คำแนะนำให้คำสัมภาษณ์กับ รายการเรารักจอสองของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องนักแสดงเมื่อครู่นะคะ ขอให้น้องทั้งสองนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอรพันธ์ไกรที่พึ่ง โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนารังสี ชั้นป .2/2 ค่ะ
หนูชื่อเด็กชายภูนเนศทันแจ้ง อยู่โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนารังสี ชั้นป .2/2
ค่ะเมื่อกี้นะคะ ที่พี่ได้ดูน้องทั้งสองแสดงไปนะคะ แสดงเก่งมากเลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนฝึกสอนคะ
อาจารย์ค่ะ
อาจารย์ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ที่บ้านค่ะ
อาจารย์ที่บ้านนะคะ ค่ะแล้ว ที่ฝึกสอนนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ
อ๋อแต่ว่าน้องสองคนนี้ร้องเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะแล้วตื่นเต้นไหมคะที่ได้ขึ้นมาแสดงบนเวทีที่มีคนดูเยอะขนาดนี้
ตื่นเต้นครับ
นิดหน่อยค่ะ
ค่ะแล้วเคยแสดง